I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that?
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการอ่านจับใจความ กับ Krukae นุสลาเอี่ยมแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายหลักการอ่านจับใจความได้ สอง นักเรียนสามารถจับใจความและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน การอ่านจับใจความ คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิดความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าไว้ทั้งหมดนะคะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูประเภทของใจความกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ประเภทแรกนะคะคือใจความสำคัญ ประเภทที่สองใจความรอง ใจความสำคัญ คือใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นได้ หรือเป็นประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกินสองประโยคนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามารู้จักกับใจความรองกันเลยค่ะ คือใจความหรือประโยคที่ขยายใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนให้ใจความสำคัญมีความชัดเจนขึ้น อาจเป็นการอธิบาย การให้รายละเอียด การให้คำจำกัดความ การยกตัวอย่าง การเปรียบเทียบ หรือการแสดงเหตุผลเพื่อสนับสนุนความคิดให้กับใจความสำคัญนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของใจความกันไปแล้ว ทีนี้นะคะ เรามาดูหลักการอ่านจับใจความกันดีกว่าค่ะเด็กๆ หลักการอ่านจับใจความ อันดับแรกนะคะ เราต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนก่อน อันดับที่สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้าง และสุดท้ายนำสิ่งที่สรุปนะคะ มาสรุปเป็นใจความสำคัญนั่นเอง สำหรับวิธีการจับใจความ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ พิจารณาทีละย่อหน้าหาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า อันดับที่สอง ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวอย่าง สำนวน โวหาร หรือคำถามหรือคำพูดของผู้เขียน ซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญ และสุดท้ายนะคะ สาม นั่นเอง สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเองนะคะเด็กๆ การพิจารณาตำแหน่งของใจความสำคัญ เรามาดูตำแหน่งดีกว่านะคะว่าใจความสำคัญจะอยู่บริเวณไหนบ้างนะคะ อันดับแรกเลยอยู่ส่วนต้น สองก็คืออยู่ตอนท้ายนะคะ หรืออาจจะอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของข้อความหรือย่อหน้า ตอนกลาง เรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ สำหรับในเรื่องของการอ่านจับใจความนะคะ คือการอ่านเพื่อหาใจความสำคัญของเนื้อเรื่อง หรือข้อความที่อ่าน และบอกได้ว่าเรื่องหรือข้อความที่อ่านนั้นกล่าวถึงอะไร และต้องการสื่อสิ่งใด โดยพิจารณาจากจุดประสงค์ของผู้เขียนว่าต้องการเสนอสิ่งใดแก่ผู้อ่าน สำหรับหลักการอ่านจับใจความ หนึ่ง อ่านเนื้อเรื่องสองครั้ง โดยครั้งแรกอ่านเพื่อให้รู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีข้อความใดที่ต้องทำความเข้าใจบ้าง อ่านครั้งที่สองจะเป็นการอ่านอย่างละเอียดเพื่อจับใจความสำคัญ สอง ก่อนสรุปใจความสำคัญ ควรบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะเด็กๆ นักเรียนนะคะสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย หก นะคะ ฝึกคิดฝึกทำกับใบงานที่ สิบหก นะคะ ให้เด็กๆลองอ่านข้อความแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการอ่านจับใจความ และในส่วนของหน้าที่สอง ตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆอ่านข้อความแล้วทำเครื่องหมายถูกต้องนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้อง และทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะ ลองกลับไปทบทวนในเรื่องของการอ่านจับใจความนะคะ จบบทเรียนแล้วค่ะเด็กๆ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะเด็กๆ